Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีมีน ประจำปักแรกมิถุนายน 1-15 มิถุนายนเนาะความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีมีนทั้งหลายว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์แรกเป็นสถานการณ์ของคนโสด คนโสดชาวราศีมีน ประจำ 1-15 มิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง Death The Lover สองดาบค่ะ 10 ถ้วย สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลายไฮมองว่าช่วงปักแรกมิถุนายนเนี้ย ใครหลายๆคนอาจจะเพิ่งจบจากรักเก่าๆมานะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของครอบครัว อยากจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการงานเรื่องของความสุขตัวเองซะมากกว่า คุณเองช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเนาะมีคนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนเจ้าชู้ คนที่มีความรักที่ยังไม่ชัดเจน แล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนไปกับเราอะนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัดสับสนใจ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงดี ยังไม่รู้ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครทั้งนั้นนะคะ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อยากจะเป็นช่วงพักใจซะมากกว่าเนาะ อยากจะหยุดอยากจะพักใจไว้ก่อน ช่วงนี้ขอทำงาน ขอหาความสุขให้กับตัวเอง แล้วก็ขอหาความสุขให้กับครอบครัวก่อนหลาย ๆ อย่างในช่วงนี้ ในเรื่องราวของความรักคุณเองก็ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมีนทั้งหลายก็สรุปได้ว่าคนโสดช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของการให้ความสุขกับตัวเอง คนที่เข้ามาตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับนะคะ แล้วก็ระวังคนเจ้าชู้เข้ามานิดนึงเนาะ ชาวราศีมีนทั้งหลาย โอเคค่ะสำหรับคนโสด มาดูสถานการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์ต่อไปเป็นสถานการณ์ของคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะชาวราศีมีน The Hermit อัศวินถือไม้เท้า 1เหรียญ3เหรียญสำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้ถ้ายิ่งใครอยู่ไกลกันเนาะไม่ได้เจอกันบ่อยๆหรือว่าทำงานคนละกะทำงานคนละช่วงเวลานะคะไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้คุยกันเนาะคนมีคู่หรือรวมกระทั่งแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแล้วก็ตามก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เงียบๆใส่กันนิดนึงเนาะแต่ไฮมองดูแล้วว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาก็อยู่ข้างๆคุณตลอดเวลาอยู่แล้วคอยอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบเราอยู่ตลอดเวลาแต่มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาต่างๆนะคะที่เราเองก็เหมือนมีอารมณ์อยากจะอยู่คนเดียวยังไม่ค่อยอยากจะให้คนรักเข้ามายุ่งบางครั้งคนรักเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาแหย่นิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะคุณเองก็จะมีความรู้สึกว่าอึดอัดใจบ้างแหละอยากอยู่คนเดียวบ้างแหละไม่อยากให้คนรักเข้ามาคุยมากสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะอยากจะนิ่งๆมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนรักเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเขามากวนใจมากกว่าเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ จะได้รับของเล็กๆน้อยๆจากคนรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนอยากได้อะไรจากคนรักลองขอดูเนาะช่วงนี้มีโอกาสได้นะคะมีโอกาสได้ค่อนข้างสูงคนรักคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอย support แล้วก็ในเรื่องของการคุยกันนะคะก็ต้องค่อยๆหันหน้าคุยกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งๆเงียบๆเหมือนเขามีโลกส่วนตัวหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ตามจะนิ่งๆเงียบๆแบบว่ามีโลกส่วนตัวแต่จริงๆแล้วก็ยังพร้อมที่จะคุยได้ทุกๆเรื่องเหมือนเดิมเนาะยิ่งช่วงตอนดึกๆอะไรแบบนี้ค่ะมีโอกาสมีจังหวะดีๆได้นอนด้วยกันหรือได้คุยโทรคุยกันทางไกลก็ลองโทรหาดูนะคะก็จะเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยเนาะแล้วก็ อย่างที่บอกไปใจเย็นๆนิดนึงนะคะดูช่วงนี้เห็นว่าคนหนึ่งเงียบๆอีกคนนึงก็รู้สึกว่าจะขี้งอนหน่อยนะคะขี้น้อยใจง่ายหน่อยเนาะ ชาวราศีมีนก็สำหรับคนมีคู่ก็จะประมาณนี้นะคะประจำปักแรกมิถุนายน โอเคค่ะมาดูความสัมพันธ์ต่อไปดีกว่าความสัมพันธ์ต่อไปเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนคนที่ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ห้าดาบค่ะ High Priestess 5ไม้เท้า The Devil สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะช่วงนี้ระวังนิดนึงเนาะระวังการทะเลาะกันนะคะคุยกันเราไม่เข้าใจคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะชาวราศีมีนทั้งหลาย แล้วก็ใครที่กำลังเพิ่งเริ่มคุยกันนะคะได้จังหวะคุยกันเราก็ต้องรอดูนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วเขามีใครหรือเปล่านะคะเขามีใครในชีวิตจริงๆเขาไหมระวังไปตกเป็นมือที่3ของใครนะคะหรือ คนที่กำลังคุยอยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณเป็นที่หนึ่งหรือเขามีตัวเลือกนะคะหรือรวมไปถึงเขาเองเนี่ยยังไม่ลืมรักเก่าๆยังไม่ลืมรักครั้งเดิมของเขาเขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากพอนะคะช่วงนี้เหมือนกับว่าเราเองก็สองจิตสองใจใจเองเราก็ค่อนข้างที่จะอยากรู้สถานะที่ชัดเจนอารมณ์ของเราเองนะคะชาวราศีมีนช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึงลังเลสับสนไม่รู้ว่าจะเอายังไงบางครั้งก็คิดว่าหลอกตัวเองหรือเปล่าหลอกว่าเขารู้สึกดีกับเราไหม เนาะช่วงนี้มันจะมีอาการนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้สร้างความชัดเจนไม่ได้สร้างความมั่นคงให้คุณเห็นว่าคุณมีโอกาสที่จะไปต่อกับเขาพอเราถามหาความชัดเจนหรือไม่ได้จำเป็นต้องถามหาทางตรงค่ะอาจจะเป็นการถามหาทางอ้อมมันก็จะเป็นการที่ไปเร่งรัดเขานะคะไปเร่งรัดเขาแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราขัดแย้งกันทำให้ทะเลาะกันแล้วสุดท้ายคุณเองจะเป็นฝ่ายยอมฝ่ายยอมในที่นี้คือยอมถอยออกมาอยู่ห่างๆนะคะซะมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันนิดนึงนะคะเรื่องของการทะเลาะกันเรื่องของการคุยกันแล้วไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะชัดเจนกับคุณสรุปได้ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีมีนปักแรก 1-15 มิถุนายนนี้ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะคะค่อยๆคุยเนาะแล้วใครที่เพิ่งคุยใหม่นะคะเพิ่งเริ่มคุยแนะนำเนาะลองดูสถานการณ์ดีๆนะคะว่าไปตกเป็นมือที่3ของใครไหมหรือว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ยไม่พร้อมที่จะมีใครแล้วเอาเราเข้าไปเป็นตัวกลางเอาเราเข้าไปเป็นที่พักใจหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลากันเปล่าๆนะคะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบในการอ่านไพ่ของไฮรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะหรือถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวไฮจะแปะลิงก์ LINE Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าหรือใครไม่ได้มีเวลาในการมานั่งฟัง YouTube ในทุกๆวันแบบนี้นะคะไฮจะแปะโพสต์ดีๆดวงรายวันเอาไว้ที่แฟนเพจ Facebook กับ Instagram เข้าไป Follow เข้าไปติดตามกันได้นะคะลองไปอ่านดวงรายวันดีๆจากไฮได้เนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะชาวราศีมีนขอบคุณค่ะ